สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดี มิตรรักนักหาแนวทางนะครับผม วันนี้ก็มีแนวทาง วิ่งบนสองตัวแม่นๆนะครับผม มาฝากนะครับผมมาแบ่งปันนะครับผม วิ่งบนผมลงไปสัก สองคลิป คลิปนี้เป็นคลิปที่สาม สำหรับวิ่งบนนะครับผม ก็ ขอขอบพระคุณท่านที่ ติดตามนะครับผม ช่องเราเป็นช่องเล็กๆนะครับผม ก็ขอ กำลังใจ นะครับผม จากทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้เราก็มีสูตร วิ่งบน สองตัวนะครับผม มาได้หนึ่งถึงสองตัวนะครับผม ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับผมมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะครับผมสูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลัง เพื่อหาเลข ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม วิ่งบนสูตรนี้นะครับนะครับผมเข้ายาวๆนะครับผม ยี่สิบสองงวดรวดนะครับผม มาดูสูตรแรกที่นำเสนอนะครับผม สูตรแรกที่นำเสนอนะครับผม คำนวณได้เก้ากับสี่นะครับผมผลได้ออกเก้าเจ็ดเก้านะครับผมก็เข้าไปที่เลขเก้านะครับผม เข้าไปที่หลักร้อยเข้าไปที่หลักหน่วยนะครับผม งวดถัดมานะครับผม คำนวณได้ศูนย์ห้าออกศูนย์ หกสามนะครับผม ศูนย์หกสามพอเข้าไปที่เลขศูนย์ เข้าไปที่หลักร้อยนะครับผม งวดถัดมานะครับผม ได้แปดสามนะครับผม ผลคำนวณ ผลหวยออกนะครับผม ผลหวยออก สาม เก้าห้านะครับผมก็เข้าไปที่หลักร้อยนะครับผม สำหรับเลขสามนะครับผม งวดถัดมานะครับผมงวดถัดมา ได้หกกับหนึ่งนะครับผม ผลได้ออกหกศูนย์สามนะครับผม เข้าไปที่หลักร้อยนะครับผม เลขหกนะครับผม งวดถัดมานะครับผม ได้เจ็ดกับสองนะครับผมได้เจ็ดกับสองนะครับผมผลได้ออกหกสองหกนะครับผม พอเข้าไปที่เลขสองครับผม หลักสิบบนนะครับผม งวดถัดมานะครับผม ได้สามกับแปดนะครับผมได้สามกับแปด งวดนี้ออกสี่แปดหนึ่งนะครับผมก็เข้าไปที่เลขแปด หลักสิบบนนะครับผม งวดถัดมาครับผมงวดถัดมา ได้ห้ากับศูนย์ ห้ากับศูนย์นะครับผมผลได้ออกห้าเก้าแปดนะครับผม เข้าไปที่เลขห้าครับผม หลักร้อยนะครับผม งวดถัดมานะครับผม ได้หนึ่งกับหกนะครับผมผลได้ออกหนึ่งหนึ่งหกนะครับผม เข้าทั้งร้อยทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับผม งวดถัดมานะครับผมก็ได้หกกับหนึ่งนะครับผม ผลให้ออกหกเก้าศูนย์นะครับผมก็เข้าไปที่เลขหกนะครับผม เข้าไปที่เลขหกนะครับ งวดถัดมานะครับผมได้สามกับแปด ผลให้ออกห้า เก้าสาม เข้าไปที่เลขสามนะครับผม หลักหน่วยบนนะครับผมสูตรนี้เป็นสูตรวิ่ง วิ่งบนวิ่งบนเข้าร้อยสิบหน่วยนะครับผม งวดถัดมาได้เก้ากับสี่นะครับผมผลให้ออก ห้าศูนย์สี่ก็เข้าไปที่เลขสี่นะครับผม หลักหน่วยบนนะครับผม งวดถัดมานะครับผมได้ห้ากับศูนย์นะครับผม ผลให้ออกห้าศูนย์สามนะครับผม ก็เข้าไปที่เลขห้าหลักร้อยนะครับผม เข้าไปที่ เลขศูนย์หลักสิบนะครับผม งวดถัดมานะครับผม ได้หนึ่งกับหกนะครับผมผลให้ออกสามสามหกก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับผม งวดถัดมานะครับผมได้หนึ่งกับหกตัวเดิมนะครับผม ผลให้ออกศูนย์สี่หนึ่ง ก็เข้าไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ศูนย์นี้เคยเคยลงงวดที่ผ่านมานะครับผม คือมาตามกันต่อนะครับผม งวดล่าสุดงวดที่ผ่านมานะครับผม ก็ได้หนึ่งกับหกตัวเดิมนะครับผมผลให้ออกแปด หกเจ็ดนะครับผม ก็เข้าไปที่เลขหก หลักสิบบนนะครับผม อ่ะเรามาชมสูตรกันนะครับผม สูตรนี้เข้ายาวๆนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับผม แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับผม กระดาษใบเก่าใบเดิมนะครับผม ที่ลงงวด ในงวดที่ผ่านมานะครับผม ก็เข้าไปที่ เลขหกนะครับผม มาเรามารุ้นกันต่อนะครับผม งวดวันที่หนึ่ง เดือนเก้า หกเจ็ดนะครับผม สูตรนะครับผมสูตรเราจะใช้หลักหมื่น หลักแสนสองครั้งนะครับผมหลักแสนสองครั้งหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันสองครั้ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งนะครับผม สองสองเป็นสี่ เป็นสอง เป็นศูนย์เป็นศูนย์นะครับผม หลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งหลักสิบครั้งที่สองสองครั้ง หลักร้อยครั้งที่สาม สี่ครั้งนะครับผม บวกมากตัวผมเขียนไว้ข้างบนนะครับผม ใช้หลักร้อยครั้งที่สี่หนึ่งครั้งหลักสิบครั้งที่สี่หนึ่งครั้งนะครับผม ใช้หลักหน่วยครั้งที่สี่สามครั้งนะครับผมบวกมากตัวผมเขียนไว้ข้างบนนะครับผม มาเรามาบวกกันนะครับผม บวกให้ชมนะครับ ก็ใช้ตัวช่วยเหมือนเดิมนะครับผม ท่านที่ติดตามก็คงจะรู้นะครับผม สี่ สี่บวกสองนะครับผม บวกเจ็ดนะครับผมบวกสี่นะครับผม บวกสองนะครับผม บวก สี่นะครับผม บวก สามนะครับผม บวกสามนะครับผม บวกศูนย์นะครับผม บวกเก้านะครับผม บวกศูนย์นะครับผมเท่ากับ สามสิบแปดนะครับผม เท่ากับสามสิบแปดนะครับผม แปด แปดบวกห้าได้สามนะครับผม ก็มารอรุ้นกันนะครับผม แปดบวกห้าได้สามนะครับผม สูตรนี้คือบวก สูตรนี้คือบวกห้านะครับผม บวกห้าคงที่นะครับผม ได้แปดนะครับผม แปด สามนะครับผม ก็ รอผลนะครับผม วันที่หนึ่ง เป็นเก้า หกเจ็ดนะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมขอขอบพระคุณที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ